เอนไซม์นาโนทีวัน พลังชีวิตที่ยืนยาว เพื่อคุณและคนที่คุณรัก
ครับวันนี้ครับเรามาพบคนที่นะมีปัญหาสุขภาพคือมะเร็งตับเลยนะครับมะเร็งตับนี่คือเป็นตัวร้ายมากเลยนะครับเขาเรียกว่าเป็นแล้วเนี่ยคือ สามารถเสียชีวิตอย่างเดียวนะครับไม่มีทางเยียวยารักษาอย่างอื่นเลยนะวันนี้เรามาดูว่าคนที่เป็นขนาดนี้แล้วเนี่ยนะมีตัวไหนที่จะช่วยนะครับในการฟื้นฟูแล้วก็มีปัญหาสุขภาพเนี่ยเป็นมะเร็งตับระยะไหนเนี่ยเราต้องมาเจอตัวเสียงจริงนะครับคือผู้ที่นะเข้าร่วมรายการเราวันนี้นะครับสวัสดีครับคุณพี่ครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
จ่าสิบเอกอนันต์ศรี
อ๋อจ่าสิบอนันต์
ครับ
นามสกุลอะไรครับ
ศรีแพงมูลครับ
ศรีแพงบูรณ์อยู่ที่ไหนครับพี่
อยู่ที่เพชรบูรณ์ครับ
เขาอยู่ที่เพชรบูรณ์
ครับ
นะครับนะแล้วเป็นยังไงเขาบอกเป็นตำรวจเนี่ยนะเขาบอกว่าเป็นไง
ทหาร
นะเป็นทหารนะฮะอ๋อคือว่าทหารนี่นะฮะเขาบอกว่าทหารนี่นับขวด
ครับ ครับกวดครับ
ตำรวจนับแบงค์นะครับดังนั้นก็ตอนที่เป็นหนุ่มๆนี่ก็แสดงไม่เบาเลยเนี่ยฮะ
ครับ ครับหนักอย่างหนักครับ
อย่างหนักใช่ไหมครับ
ครับ
นะนี่แหละฮะสาเหตุของว่าเราดื่มมากใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็คือเขาเรียกว่าของนะพวกแอลกอฮอล์พวกต่างๆเนี่ยไปมากนะปัญหาตอนนี้เป็นยังไงครับ
ปัญหาตอนนี้คือ เป็น มะเร็งในตับครับ
มะเร็งในตับ
ครับ
นะครับคือไปตรวจพบนานหรือยังครับ
ตรวจพบประมาณ2 เดือนได้เลยครับ
อ๋อ2 เดือนได้แล้วนะครับแล้วตอนนี้หมอว่าเป็นยังไงนะครับ
ครับ หมอบอกว่า ตอนนี้มันเป็นก้อนในตับ
ครับ เป็นก้อนในตับ
ครับ
นะครับ
ประมาณ9 เซนครับ
ประมาณ9 เซน
ครับ
นะครับนะแล้วก็ในอาการมันเป็นยังไงครับพี่
อาการตอนนี้มันแน่น
ครับ
ท้องป่อง
จะแน่นหน้าอกเนี่ยนะครับท้องอืดนะครับท้องป่องครับครับ
ทาน ครับครับ น้อยแน่นท้อง แน่นขึ้นหน้าอกเลยครับ
ครับ และตอนนี้ทานอาหารเป็นไงครับทานได้อยู่ไหม
ตอ นทานอาหารเนี่ยทานได้นิดๆแต่อาการมันก็คืออืด
ครับ ครับคือท้องอืด
แน่นแน่นแน่นครับ
ท้องแน่น
ครับ
นะครับทานอาหารเนี่ยเป็นไงครับรู้สึกจะ
ทานอาหารมันก็อร่อยครับ
อร่อยแต่ว่าอิ่มเร็ว
แต่อยาก กินเยอะๆแต่มันก็กินไม่ได้เยอะกินน้อยๆครับครับ
กินได้น้อย คืออยากกินเยอะๆแต่กินได้น้อยมันก็อิ่มนะเพราะ
เห็นอะไรก็อยากไปหมดนะครับ
อ๋อครับนะแล้วตอนนี้ไปหาหมอแล้วหมอเป็นไงตอนนี้รักษายังไงอยู่ครับ
หมอนัดฉายคีโมครับ
อ๋อนัดฉายคีโม
ครับ
นะครับ แต่ว่า เรายังไม่ไปฉาย
ยังไม่ได้ฉายครับครับครับ
ยังไม่ฉายนะครับนะตอนนี้แล้วก็คือยังไม่ได้ฉายเนี่ยตอนนี้มาเจอเอนไซม์
เจอ Enzyme ครับ
เจอ Enzyme เมื่อเรากิน Enzyme เข้าไปแล้วเนี่ยเป็นไงร่างกายเราเป็นครับ
คือร่างกายของเราคือมันมี กำลังขึ้นมาอีกครับ
ครับ
คือเราตอนเราเพลียๆเราจะไปอยากไปไหนเดินไปไหนมาไหนได้ครับพอได้กินเข้าไปหน่อยนึง
ครับ
ไปเรื่อยๆ
ครับ
อาการเราจะดีขึ้นครับดีขึ้นทุกวันครับ
ครับ
ทำให้เราพอขยับตัวขยับร่างกายไปไหนช่วยตัวเองได้ครับ
ครับคือเมื่อก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าร่างกายเนี่ยเราไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรง
ไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรง
เดินไปไหนมาไหนก็เหนื่อยก็เพลียแล้วก็มีคนเขามายุงนะครับเห็นเมื่อกี้เนี่ยเดินแบบ
ไปไหนมาไหนต้องมีคนพยุงไป ครับ ครับ
นะด้วยตัวเองได้เลย
ได้ด้วยตัวเองครับ
แล้วก็คือรู้สึกอย่างตั้งแต่ทาน Enzyme มาเนี่ยคือทำให้ร่างกายเรากระปรี้กระเปร่า
กระปรี้กระเปร่าขึ้นมาครับ
มีกำลังวังชานะครับแล้วก็รู้สึกเห็นว่ามีคนทักด้วยว่าเป็นยังไงครับ
ครับครับ รู้สึกว่ามีน้ำมีนวลขึ้น
บอกมีน้ำมีนวลนะฮะหน้าตาสดใสต่างๆนะครับ
ดู หน้าตา ดีขึ้นดีขึ้นกว่าเก่า
หน้าตาดีขึ้นกว่าเก่านะครับนี่แหละครับเขาบอกว่าโอกาสของคนเราเองเนี่ยนะเขาบอกว่าตอนที่สมัยเรายังหนุ่มยังแน่นนะครับคือเราใช้ร่างกายโดยที่ไม่ระมัดระวังใช่ไหมครับของอะไรที่ดีไม่ดีก็เข้าไปในร่างกายเราหมดนะครับใช้
ครับ ครับ ครับครับ คือประมาทครับประมาท
คือประมาทใช่ไหมหลังจากที่ไปตรวจพบวันนั้นแล้วว่าตัวเองเป็นมะเร็งเนี่ยนะครับแล้วเป็นไงสภาพจิตใจแล้วฮะ
อ๋อ มันหดหู่แล้วครับเรื่องอย่างนี้
หดหู่เลยครับกำลัง
<laughs> เรื่องนี้มันต้องหดหู่แล้วครับ
ใจตก
ตกลงไปถึงตาตุ่มเลยนะครับ
ตาตุ่มเลยใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วหมดหวังในชีวิตหรือไงครับ
ไอ้ที่หมดมันยังก็ไม่หมดเท่าไหร่หมดมันก็ไม่หมดหมด
ยังไม่หมดแต่ว่าคือกำไรตกวูบลงไปเลยนะครับ
ครับมันกำลัง มันวูบลงไป
นะแล้วเป็นไงฮะคืออยู่ยังไงบอกว่าตัดสินใจเลยถามเลยว่าหมอผมเป็นอะไร
ไอ้ เอาถามครับ ไอ้ลูกผู้ชายชาติทหารนะครับแล้ว
ครับ
ผมไม่กลัวตายอยู่แล้วล่ะ
ครับ
แต่ผมก็ถามหมอว่าหมอ
ครับ
โรคอันนี้มันขนาดผมเป็นอยู่ขนาดนี้
ครับ
มันจะอยู่ได้กี่วัน
ถามหมออย่างนี้เลย
ถามเลยถามตรงๆหมอก็บอกว่า
ครับ
อย่าถามเป็นวันดีกว่า
หมอเนี่ยอยากให้ถามเป็นวันครับ
มันเกินไป
ครับ
ให้ถามเป็นเดือนซะ แต่อย่าไปถามเป็นปี
ครับ
ให้ถามเป็นเดือน
อ๋อก็แสดงว่าหมอบอกว่าเนี่ยคือถ้าเป็นวันเนี่ยนะอาจที่
ให้นับเป็นเดือนให้นับเป็นเดือน
นะเร็วไปแต่ถ้าเป็นเดือนเนี่ยเป็นไงครับแต่ว่าปีเนี่ยมันยังอาจไม่ถึงอะไรอย่างนี้นะครับคือหมอก็เลยบอกให้ถามเป็น
ยังพอยัง แต่อย่าไปถามเป็นปีให้ถามเป็นเดือนดีกว่า
เดือน อ๋อครับ นะเนี่ยแล้วหมอก็เลยบอกให้อย่างนี้แล้วก็เป็นไงครับได้ยินได้ฟังว่าบอกมาแล้วว่าหนึ่งเนี่ยถ้าเป็น
บอกมาอย่างนี้ก็มันก็ อีกใจหนึ่งก็ปลง
ครับ
อี
จะในกระโปรงก็ทำแต่อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดเนาะ
กใจหนึ่ง อีกใจหนึ่งก็อยากอยู่กับลูกกับเต้ากับลูกกับเมียไปอีกนาน
ครับ ครับ ครับ
ในชีวิตของคนเกิดมาทั้งทีเนาะ
ครับ
ก็อยากอยู่ดูโรคให้ไป
ครับ
นานๆหน่อย
ครับก็คืออย่างน้อยถ้าชีวิตที่เรามีเหลืออยู่เนี่ยคือช่วงไงนะคือถ้าเรารู้ว่าเราเป็นโรคร้ายอย่างเงี้ยนะโอกาสที่จะเยียวยารักษาเนี่ยมันก็มีน้อยเนี่ยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยเราก็เอาส่วนช่วงชีวิตที่เราเหลืออยู่เนี่ยนะครับทำคุณประโยชน์ให้ดีที่สุด
ครับผม
และอยู่กับครอบครัวใช่ไหมครับมีอะไรต่างที่จะนะบอกจะสอนอย่างอะไรต่างเนี่ยฮะสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยใช่ไหมครับ
ใช่ ครับ ครับครับ
แล้วพอมาเจอ นะตัวไหนที่มีความหวังสำหรับชีวิตขึ้นมาอีกหน่อยครับ
นี่แหละครับมาเจอ Enzyme เนี่ยนะครับ
อ๋อมาเจอ Enzyme ครับ
ตัวที่พอมี ชีวิตชีวาขึ้นมาอีก
ครับ
ครั้ง ได้กินเข้าไปก็เห็นผลขึ้นมาก็ เลยกินต่อไปเรื่อยๆครับ
ครับ
แล้วจนกว่าจะ
ครับ
คือจนกว่าจะถึงวันที่เราสะสม แบบ
ครับ
บุญวาสนามา
ครับจนกว่าที่เราจะหยุดหายใจอะเนาะเอางี้กันนะครับคืออยากจะให้พี่นะฮะฝากผู้ชมทางบ้านว่าเนี่ยนะการดูแลสุขภาพร่างกายนะครับมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ
ครับครับผมครับผม ครับ ครับครับ
แล้วถ้าคนไหนที่บอกยังประมาทอยู่เนี่ยนะหาตัวช่วยเข้าไปช่วยก็คือจีน Enzyme เสริมเข้าไว้
ครับ ครับ
นะครับนะช่วยฝากผู้ชมทางบ้านนิดหนึ่งครับพี่
ครับ ผมอยากบอกทางบ้านนะครับหรือผู้ที่ชมอยู่ทุกวันทุกขณะนี้ครับ
ครับ
คือตอนเราเป็นหนุ่มเป็นแน่นเนี่ยมันไม่คิดว่าอยากจะมันจะเป็นอะไรหรอกครับ
ครับ
โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันจะมาเยือนเอาเราตอนที่เรามีอายุมากเข้า
ครับ
ร่างกายเราอ่อนแอ
ครับ
การอยู่การกินเราก็อย่าไปประมาท
ครับ
ให้ระมัดระวังไอ้เรื่องสุรา
ครับ
ยาเมาก็อย่าพาไปยุ่งเกี่ยวกับมันเลยผมผ่านประสบการณ์มาแล้ว
ครับ ครับ อืม ครับ
ชีวิตผมก็53 54 ปีแล้วครับ
ครับ อืม
เหล้าเนี่ยผมนี่กินเป็นน้ำ
ครับ
อาการผลสุดท้ายมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ
ครับอืมนะ
ทำให้เราเสียใจภายหลัง
ครับ
ผมอยากฝากไว้
อืม
ตัวช่วยอีกตัวหนึ่งก็คือนี่แหละ
Enzyme
Enzyme นี่นะครับ
ครับ
ช่วยให้เราตอนแรกผมก็ไปไหนมาไหนไม่ค่อยได้หรอก
อืม
ต้องมีคนช่วยพาไป
ครับ
เข้าห้องน้ำก็ต้องมีช่วยคนพยุง
ครับ
ต้องเป็นภาระของพี่ของน้อง
ครับ
ของลูกเมีย
ครับ
พอได้อันนี้เข้าไปหน่อย
ครับ
วันละนิดวันละหน่อยเข้าไปร่างกายเราก็
ครับ
ดีขึ้น
ครับ
เดินไปไหนมาไหนเข้าห้องน้ำได้ไม่ต้องให้คนอื่นมาช่วย
อ๋อ ครับแล้วมีความหวังแล้วตอนนี้นะครับนะมีความหวังแล้วครับตอนนี้รู้สึกการหน้าตาสดใสแล้วก็ร่างกายต่างๆครับมีความครับ
ครับผม ก็มีความหวังขึ้นมากครับช่วงนี้ครับ
<laughs> ครับ โอเคครับนี่แหละท่านผู้ชมครับนะเราบอกว่านะร่างกายของเราเองเนี่ยนะฮะเงินทองสามารถซื้อนะร่างกายเราไม่ได้ซื้อชีวิตเราไม่ได้แต่เงินทองสามารถดูแลสุขภาพเราได้โดยการซื้อนะอาหารเสริมหรือเสริมอาหารหรือ Enzyme นี่แหละครับมาเสริมสร้างสุขภาพทำให้ร่างกายเราแข็งแรงมีภูมิต้านทานที่แข็งแรงต่อต้านเชื้อโรคต่างๆนะฮะแล้วก็ป้องกันความเสื่อมสลาของร่างกายเนี่ยนะให้นานที่สุดนะครับก็ดูแลสุขภาพร่างกายเราให้ดีที่สุดด้วย Enzyme นะครับวันนี้รายการ Enzyme นะครับแล้วก็ผู้ที่ป่วยนะด้วยโรคร้ายมะเร็งตับนะครับวันนี้เนี่ยนะอยากฝากท่านผู้ชมไว้ว่าอย่าประมาทนะครับดูแลเองแล้วก็โดยเฉพาะนะถ้าท่านมี Enzyme นะครับไปดูแลสุขภาพท่านท่านก็จะไม่มีชีวิตอย่างนี้นะครับแล้วถ้าเป็นแล้วเนี่ยก็โอกาสอย่างนี้นะไปช่วยในการสร้างสุขภาพให้ดีขึ้นนะครับขอให้ท่านนะครับนะได้พิจารณาดูการชมนะฮะแล้วก็นะได้ใช้ Enzyme ในการเสริมสร้างสุขภาพในวันนี้รายการ Enzyme นะพบกับผู้บริโภคขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้โอกาสหน้าพบกันครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอนไซม์นาโนทีวัน พลังชีวิตที่ยืนยาว เพื่อคุณและคนที่คุณรัก